สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็นำทุกท่านนะคะมาอยู่ที่สถานที่อีกแห่งหนึ่งนะคะที่สำคัญในรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นั่นก็คือบริเวณศาลาพระพุทธจตุรทิศนะคะ และตอนนี้เราก็อยู่กับผู้นำชมหรือว่าวิทยากรของเรานะคะ เดี๋ยวให้แนะนำตัวกันสักนิดดีกว่านะคะ
ครับ ผมนายวรวิทย์ ผัดเป้า ผู้ปฏิบัติงานห้องศูนย์ข้อมูลภูมิปัญญาล้านนา สำนักศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับ
ค่ะสำหรับในส่วนของศาลาพระพุทธจตุรทิศนี้มีความเป็นมายังไงบ้างคะ
ครับผม ศาลาพระพุทธจุลทิศนี้ ตั้งอยู่ทางทิศใต้ ของอาคารสำนักงานอธิการบดีหรืออาคารหนึ่ง เดิม ประดิษฐานอยู่ในห้อง หนึ่งสองหนึ่ง อาคารหนึ่งชั้นสอง ต่อมารองศาสตราจารย์วันวดีมาลำพอง ได้มีการสร้างศาลาพระพุทธขึ้นมาเพื่อให้ชาวราชภัฏเชียงใหม่ได้สักการะบูชาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ต่อมา สมัยที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์เรืองเดชวงศ์ล่าเป็นอธิการบดี และมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่มีอายุครบ แปดสิบ ปี ท่านจึงได้สร้างศาลาพระพุทธขึ้นมาใหม่ในบริเวณเดิม ซึ่งได้รับทุนงบประมาณในการก่อสร้างเบื้องต้นจำนวน สาม ล้านบาทถ้วน ซึ่งรูปแบบสถาปัตยกรรมนั้นได้รับแบบมาจากศาลาจตุรมุขวัดอินทาวาสหรือวัดต้นเกวียน อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ และได้ประกอบพิธีสมโภชในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เวลา สิบนาฬิกาเก้านาทีครับ
ค่ะและเราจะนำทุกท่านนะคะไปชมสถานที่ประดิษฐานนะคะของพระพุทธรูปในทิศต่างๆภายในศาลาพระพุทธจตุรทิศนี้พร้อมกันค่ะค่ะและตอนนี้นะคะเราจะเริ่มจากทิศแรกนะคะตอนนี้เราอยู่กันที่ทิศอะไรคะเนี่ย
ที่ตะวันตกครับ
ทิศตะวันตกนะคะซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธมหาคุณากรนะคะอยากให้เล่าถึงความเป็นมานิดนึงอะค่ะ
ใช่ครับ ครับผม พระพุทธมหาคุณากรเป็นพระพุทธรูปประจำมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ของเรานะครับ ซึ่ง ท่านจะ หันพระพักตร์ไปทางด้านทิศตะวันตกของมหาวิทยาลัย ซึ่งก็คือเป็นเส้นถนนทางเข้าของมหาวิทยาลัยเราพอดีเลยนะครับ
ค่ะ
พระพุทธรูปองค์นี้ทางมูลนิธิพระบรมธาตุดอยสุเทพ ได้เมตตาสร้างให้เมื่อ มหาวิทยาลัยของเราครบรอบ แปดสิบ ปี และเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษามหาราชินีด้วยครับ
ค่ะก็เป็นความเป็นมานะคะเป็นพระพุทธรูปนะคะองค์แรกในทิศแรกของเรานะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันค่ะ
ต่อมาพระพุทธรูป องค์ทิศเหนือนี้ชื่อว่าพระพุทธ บวรรัตน มุนี ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่ทางวัดปะตึงหลวงปู่ล่าอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ได้มอบให้กับทางมหาวิทยาลัยของเรานะครับ ต่อไปเราจะไปพระพุทธรูปทางด้านทิศตะวันออกกันครับผม ส่วนพระพุทธรูปทางด้านทิศตะวันออกนี้มีชื่อว่าพระพุทธนพบุรีครุบัณฑิต เป็นพระพุทธรูปที่ท่านพระครูสุวัฒน์ปัญญาโสภิต เจ้าอาวาสวัดแสนเมืองมาหลวงหรือวัดหัวข่วงท่านได้สร้างแล้วก็เมตตาได้มอบให้กับทางมหาวิทยาลัยของเราครับ
ค่ะก็ งดงามจริงๆค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาถึงบริเวณทิศสุดท้ายนะคะที่พระพุทธรูปท่านได้ประดิษฐานอยู่นะคะอันนี้คือพระพุทธรูปองค์ใดคะ
พระพุทธรูปองค์นี้ชื่อว่าพระพุทธสถิตมิ่งมงคล พระพุทธรูปองค์นี้ท่านจะหันหน้าไปทางทิศใต้ ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ของเราครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็จะมีอยู่ทั้งสี่ทิศด้วยกันนะครับ ดังที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนี้ครับผม
ค่ะก็วันนี้นะคะคุณวรวิทย์ก็ได้นำชมนะคะในส่วนของการประดิษฐานของพระพุทธรูปในบริเวณศาลาพระพุทธจตุรทิศนะคะซึ่งสำหรับท่านใดนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งศิษย์เก่านะคะนักศึกษาหรือแม้กระทั่งประชาชนที่สัญจรไปมาแล้วก็มีโอกาสได้ผ่านมาที่บริเวณมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่พื้นที่เวียงบัวแห่งนี้นะคะท่านสามารถมาสักการะนะคะแล้วก็ในบริเวณนี้ก็ยังมีเป็นลานนะคะที่สามารถนั่งพักผ่อนหย่อนใจได้นะคะก็มาเยี่ยมชมกันได้ค่ะ